Iniciando o sistema. Localizando o usuário. Usuário encontrado. Aguarde.
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับนิว CAPA นะครับ ก็วันนี้ ผมจะมาสอนวิธีการยิงยังไงให้คมนะครับ น้องๆหลายคนถามมานะครับ ก็ ถามพี่นิวยิงไงให้คม ยิงระยะไกลยังไงให้คมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็วันนี้เราจะมาสอนกันนะครับ ก็ ขอโทษด้วยนะครับที่ <laughs> อัดมาตอนมืดนะครับ ก็ตามหลักตั้งใจจะอัดตอนเช้านะครับ แต่พอดีว่าจังหวะมันเป็นตอนมืดพอดีนะครับ ก็ขอโทษด้วยก็ เรามาเริ่มสอนกันเลยนะครับ ก็วิธีที่ 1 ก่อนเลยนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการยิงคมนะครับ ผมจะมาสอนในมุมมองบุคคลที่ 3 ก็คือมุมมองเนี้ยครับ มุมมองแนวกว้างครับเนี่ยมุมมองที่ไม่ใช่มุมมองตัว C นะครับ มุมมองแนวกว้าง คนหลายคนเรียกมุมมองนี้ว่ามุมมองบุคคลที่ 3 นะครับ แต่สำหรับส่วนตัวผมจะเรียกว่า ขอเรียกว่ามุมมอง third view นะครับ เพราะว่าชินครับติดปากนะครับ ก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ มุมมองนี้นะครับ ยกตัวอย่างในการยิงนะครับ มุมมองซ้ายกับขวานะครับ ของมุมมอง third view นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น อันนี้แนะนำตัวเลยนะครับ ขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับ นี่น้องเดฟนะครับ ก็คือน้องเดฟจะมาช่วย ผมในคลิปนี้ด้วยนะครับ เป็นตัวทดลองนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ ยกตัวอย่างมุมมองขวาก่อนเลยนะครับ ซึ่ง หลายคน ก็คงจะรู้ว่ามุมมองขวาเป็นมุมมองที่ยิงได้ง่ายกว่ามุมมองซ้ายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคลิปนี้นะครับ ดูนะครับ ก็คือการยิงนะครับ ตอนนี้ผมยิงไม่ได้นะครับ ผมจะขยับทีละนิดนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ก็คือตอนนี้ผมสามารถยิงน้องเดฟได้แล้วครับ ซึ่งเรามาดูในมุมมอง เรา มาดูในมุมมองกว้างกันเลยนะครับ ซึ่งผมยิงน้องเดฟได้ตรงนี้นะครับ คุณสังเกตดูนะครับ น้องเดฟจะมองเห็นแค่ครึ่งตัวของผมเท่านั้นนะครับ สังเกตดูนะครับ เห็นไหมน้องเดฟจะมองเห็นผมแค่ครึ่งตัวเท่านั้นนะครับ แต่เรามาลองมองในมุมมองซ้ายกันเลยนะครับ น้องเดฟกระโดดไปข้างนอกพี่หน่อย กระโดดไป เดี๋ยวผมจะให้น้องเดฟชิดรั้วนะครับ ซึ่งผมอยู่ในนี้แทนแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ มุมมองผมจะกลายเป็นมุมมองซ้ายนะครับ ซึ่ง คุณลองดูเอาเองนะครับ มุมมองซ้ายนะครับ ผมจะลองเล็งยิงนะครับ ตอนนี้ยิงไม่ออกนะครับ ผมจะขยับทีละนิดนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมยิงน้องเดฟได้แล้วนะครับ ซึ่งคุณจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่ามุมมองขวานะครับ จะเห็นแค่ครึ่งตัว แต่มุมมองซ้ายจะ น้องเดฟจะเห็นผมทั้งตัวใช่ไหมน้องเดฟ เนี่ยนะครับถ้าผมลองก้มหัวดูนะครับ
ใช่ครับ
จะเห็นผมทั้งตัวนะครับ ซึ่ง มุมมองซ้ายมุมมองขวาเนี่ยครับ ผมจะแนะนำว่าถ้าเป็นมุมมองขวานะครับ อย่างมุมมองเมื่อกี้นะครับ เวลาการยิงเนี่ยครับ ผมแนะนำให้ปรับเป็นมุมมองปกติ ก็คือมุมมอง third view นะครับ แล้วก็ ทุกคนคงจะสงสัยว่าแล้วมุมมองซ้ายยิงไงให้ได้เปรียบนะครับ ซึ่งถ้ายิงอย่างเงี้ยออกไปทั้งตัวรับรองได้ว่าคุณไปหวันแน่นะครับ ก็มุมมองทางซ้ายนะครับ แนะนำให้เปลี่ยนเป็นมุมมอง C นะครับ มุมมองนี้ คนอื่นจะเรียกว่ามุมมองบุคคลที่1นะครับ ซึ่งผมจะเรียกว่ามุมมอง C แล้วกันนะครับ ผมถนัดอย่างนี้นะครับ มุมมอง C นะครับ วิธีการยิงก็คือ กดตัว C อย่างเงี้ยครับใช้ตัว C กดปั๊บแล้ว ออกยิงนะครับ มันจะทำให้คุณได้เปรียบอย่างน้อยก็ เลยครึ่งตัวไปหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยก็ไม่โผล่ไปทั้งตัวนะครับ ก็คือเนี่ยครับมุมมองนี้ครับ วิธีการยิงก็กดเป็นตัว C แล้วเล็งก็ได้นะครับ จะทำให้มุมมองการยิงแน่นมากขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้คือ สอนเกี่ยวกับการยิงซ้ายขวานะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังรถหรืออะไรก็ตามนะครับ ถ้าคุณขึ้นชื่อว่าอยู่ทางขวาเนี่ยคุณจะได้เปรียบครับ แต่ตราบใดที่คุณเล็งทางซ้ายนะครับ ออกไปอย่างเงี้ยครับ แน่นอนครับ กว่าคุณจะยิงไม่ได้นะครับ คุณดูสังเกตได้แล้วคุณจะออกไปทั้งตัวเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีข้อเสียของมุมมองขวากับซ้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรืออะไรก็ตามนะครับ มุมมองที่ถ้ามันอยู่ทางซ้ายนะครับ ปรับเป็นตัว C นะครับ และยิงนะครับ ส่วนถ้ามันอยู่ทางขวานะครับ ปรับเป็น มุมมองปกติแล้วยิงครับก็ อันนี้ก็ฝากไว้ก่อนนะครับ อันหนึ่งนะครับเป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ มุมมองขวากับซ้ายนะครับ ก็วิธีที่2นะครับ ก็เกี่ยวกับ วิธีการยิงในบ้านนะครับ เราจะไม่ใช้มุมมองบุคคลที่3หรือ Third View นะครับ ก็ เราจะมาปรับเป็นมุมมอง C กันนั่นเองนะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ว่าวิธีการยิงยังไง อย่างเช่นน้องเดฟเป็นศัตรูผมนะครับ น้องเดฟได้มาอยู่ในบ้านตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ วิธีการยิงแนะนำให้กดเป็นตัว C แล้วยิงนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ กดตัว C แล้วยิงนะครับ ในมุมมองบ้านนะครับ มุมมองบุคคลที่3หรือ Third View นะครับ จะใช้ได้ใน บางมุมเท่านั้นนะครับ ก็คือจะใช้ได้ไม่ทุกมุมนะครับ อย่างเช่นมุมนี้อาจจะพอได้นะครับอย่างนี้ แต่แนะนำให้กดเป็นตัว C นะครับ มุมมอง C จะยิงง่ายกว่านะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับ หลายคนนะครับ สังเกตดูนะครับว่ามุมมอง C กับมุมมองบุคคลที่3มันจะไม่มีเป้านะครับ ไอ้มุมมอง C จะไม่มีเป้าเหมือนมุมมองนี้นะครับ ก็ต้องไปหัดเอาเองนะครับว่าเวลาวิธีการยิงตัวไหนมันอยู่ตรงกลางนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ได้เปรียบ การยิงนะครับ มุมมองนี้นะครับจะ ได้เปรียบในการยิงใกล้นะครับ แต่จะเสียเปรียบในการยิงไกลนะครับก็ต่อมาก็เป็นการกดตัว C เป้า C แล้วเล็งนะครับ ซึ่งยกตัวอย่างอย่างเงี้ยนะครับ น้องเดฟอยู่ข้างหน้าประตูนะครับ แน่นอนครับถ้าคุณใช้มุมมอง Third View นะครับ คุณยิงยังไงคุณก็ยิงติดครับ หรือยิงไม่โดนแน่นอนครับ ให้เรากดเป็นตัว C นะครับ ซึ่งตัว C นี้อาจจะยังไม่ได้ผลอีก นอกจากว่ามันเป็นมุมที่มองแคบมากๆเลยครับ อย่างเงี้ยนะครับ คุณยังไงคุณก็ยิงไม่โดนนะครับ ลองสังเกตดูแต่ว่าทันทีที่คุณเล็งนะครับ คุณยิงโดนแน่นอนครับนี่เห็นไหมครับ ก็คือมุมมองนี้ครับ มุมมองนี้หลายคนรู้อยู่แล้วครับ แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับ คนบางคน จะไม่รู้จักเหลี่ยมการยิงครับก็ สำหรับอันนี้ก็น้องเดฟเดี๋ยวน้องเดฟไปอยู่หลังรถให้พี่หน่อยหลังรถ เนี่ยยกอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าเรากดเปลี่ยนมุมมองที่ 3 อย่างเงี้ยในมุมมองนี้อาจจะยิงได้ครับ แต่ว่าถ้าในเหลี่ยมที่เล็กกว่านั้นนะครับ แนะนำให้กดตัว C เล็งนะครับ มันจะยิงง่ายกว่านะครับแล้วก็มุมมองตัว C นะครับ ระวังอย่างเดียวข้อเสียของมันคือถ้าเราออกไปเล็ง ในการที่ใช้เวลาเล็งนานนะครับ อาจจะโดนมันลูดตายได้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ในมุมมอง C นะครับ ครับต่อมานะครับ ทุกคนคงสงสัยนะครับว่า ทำไมเพราะอะไรทั้งๆที่ผมออกไปยิงมันก่อนนะครับ แต่ว่า มันกลับไม่ตายแล้วมันหันมาสวนผมตายนะครับ ทั้งๆที่ผมเริ่มยิงมันก่อนอะไรเงี้ยทุกคนคงจะสงสัยนะครับ ก็ ผมจะมาบอกกันนะครับ วันนี้ก็เพราะอะไรนะครับ เพราะอะไรนะครับ ถึงยิงมันไม่ตายทั้งๆที่เราเริ่มยิงมันก่อนนะครับ ก็หนึ่งเลยนะครับ การยิงตัวกับยิงหัวนะครับ มันจะแตกต่างกันมากเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เวลาวิธีการที่คุณกระโดดมาชาร์จกันนะครับ คุณ คงจะคิดแค่ว่า ยิงให้โดนตัวไว้ก่อน ยังไงก็ ยิงให้โดนตัวไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือคุณคิดผิดนะครับ เพราะว่าการที่กระโดดชาร์จกันนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ยิงเข้าหัวนะครับ เข้าหัวเท่านั้นเลยนะครับ เพราะว่า อย่างเช่นยกตัวอย่างคุณยิงตัวนะครับ กับเขายิงหัวนะครับ ซึ่ง คุณ คงคิดว่า damage มันต่างกันไม่มากนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วนะครับ มากเลยนะครับ ส่วนมากนี่คือ damage ที่เข้าหัวทุกนัดนะครับ จะทำ damage ได้แรงกว่านะครับ เนี่ยครับคือสาเหตุนะครับของการยิงนะครับ ว่าทำไมเรายิงมันก่อนทั้งชุดเท่ากันปืนเหมือนกัน แต่มันกลับไม่ตายเรากลับตายแทนนี้นะครับ ก็อันนี้คืออีกประเด็นหนึ่งเลยนะครับ การยิงตัวกับยิงหัวนะครับ แนะนำให้หัดยิงหัวนะครับ ยิงไงก็ได้ให้โดนหัวไว้ก่อนนะครับ มันจะทำให้ตายง่ายขึ้นนะครับ ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสำหรับ ใครที่คิดนะครับ คิดว่าทำไมนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นการยิงและปั๊มยานะครับ ก็ ผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ บางคนหลายคนเหมือนกันนะครับ คิดว่า แน่นอนครับ อย่างเช่นผมยิงน้องเดฟก่อน 5 นัดนะครับ หรือว่าการยิงให้น้องเดฟเสียเลือดก่อนนะครับ ทุกคนคงคิดว่าเป็นการได้เปรียบแล้วแน่นอนนะครับ เพราะว่า เราได้ทำการยิงต่อเลือดคู่ต่อสู้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ถ้าเราออกไปลูดอีกทีรับรองได้ว่าเลือดเราเยอะกว่าเลือดมันน้อยกว่าเนี่ยมันต้องตายแน่นอนนะครับ ผมจะบอกได้เลยว่าคุณคิดผิดนะครับ ก็คือผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับเรามาดูตามรูปมันก่อนเลยนะครับ ทุกคนจะเห็นนะครับว่าเลือด2ฝั่งก็คือเลือดเราและเลือดศัตรูนะครับ 100% เท่ากันนะครับ และเรามาดูมุมซ้ายล่างนะครับ เป็นมุมลูกกระสุนนั่นเองนะครับ ก็คือ ลูกกระสุน1ลูกนะครับ ก็คือจะทำ damage นะครับ10 damage นั่นเองนะครับ ก็คือ 10% นั่นเองนะครับ และด้านมุมขวานะครับ เป็น DX นะครับ เป็นเดท DX นะครับ จะเพิ่มเลือดได้ 70% นะครับ ผมจะยกตัวอย่างสั้นๆตามรูปนะครับ อย่างเช่นผมยิงน้องเดฟครับ 5 นัดก่อนเลยครับ 1 2 3 4 5 ตอนนี้น้องเดฟได้เหลือ 50% ตามรูปเลยนะครับ ตอนนี้ จากนั้นนะครับ จังหวะที่ผมยิงน้องเดฟก่อน 5 นัดแล้วน้องเดฟได้เหลือครึ่งหลอดนะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าผมจะลูดชนะน้องเดฟครับ ผมก็ออกไปลูดกับน้องเดฟอีกครับ ต่อมานะครับ ผมกับน้องเดฟแลกกันคนละ 2 นัดครับ ผมยิงน้องเดฟ 2 นัด แล้วก็น้องเดฟยิงผม 2 นัดนะครับ ก็คือ คุณมาดูอีกรูปหนึ่งนะครับ รูปนี้นะครับ ก็คือคร่าวๆให้เลยนะครับ พอยิงวัดกัน 2 นัดปั๊บ จากเลือดผม 100 ก็เหลือ 80 ของน้องเดฟเหลือจาก 50 ก็เหลือ 30 นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้เปรียบน้องเดฟมากๆนะครับ ทุกคนคงจะเห็นตามรูปนะครับ แต่จังหวะนั้นเองน้องเดฟได้ปั๊มเลือดนะครับ ซึ่งยังไงผมก็คิดอยู่ดีว่าผมต้องลูดชนะถูกไหมครับ แต่กลับกันนะครับพอน้องเดฟปั๊มเลือดปั๊บ น้องเดฟกลายเป็นเลือดเหลือ 100% ผมเลือดเหลือ 80% ในจังหวะที่ออกมาลูดกัน ลูดคนละ 8 นัดครับ ลูดจนหมดตัวเลยครับ กลายเป็นว่า ผมตายนะครับ น้องเดฟเลือดเหลือ 20% ตามรูปเนี่ยครับ ก็คือ ถ้าทุกคนจะเห็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้ก็คงจะเปลี่ยนความคิดในการยิงลูดนานๆแล้วถูกไหมครับ ก็คือ แนะนำนะครับ วิธีการยิงก็คือยิงตอดแล้วหันมาปั๊มเลือด ยิงตอดแล้วหันมาปั๊มเลือดนะครับ คือวิธีที่ดีที่สุดนะครับ พยายามอย่าไปวัดยาวครับ พยายามวัดได้แป๊บหนึ่งพอเลือดเหลือ สักครึ่งหลอดแล้วก็ปั๊มยาเลยนะครับ อย่าไปวัดยาวนะครับ เพราะว่าถ้าคู่ต่อสู้ปั๊มยา ก็จะเป็นเหมือนในรูปเลยนะครับ ทุกคนคงจะเข้าใจนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
ต่อมานะครับก็เป็นช็อตสุดท้ายนะครับ ที่คนอยากรู้นะครับ คือการยิงคมนะครับ ยิงยังไงให้คมนั่นเองนะครับ ก็ อย่างแรกเลยนะครับ กด I นะครับ คลิกที่ปืนนะครับเรามาดูเปอร์เซ็นต์ของปืนนะครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์ของปืนต่ำกว่า 75% นะครับ จะทำให้ปืนไม่คงที่ หมายถึงว่าลูกกระสุนกระจายนั่นเองนะครับ ก็คือ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าอยากยิงคมนะครับ ก่อนลงวอลทุกครั้งนะครับ ซ่อมปืนให้กลายเป็น 100% นะครับ ก็จะทำให้ปืนคงที่มากขึ้นนะครับ 100% นะครับ เรามาดูนะครับว่าวิธีการยิงนะครับ ก็มันจะทำให้ ยิงไม่กระจายนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะลองกดยิงค้างดูนะครับ ในกรณีที่เป้าหมายศัตรูอยู่นิ่งๆนะครับ สังเกตดูนะครับ จะโดนทุกนัดเลย แล้วก็จะมีช่วงหนึ่งที่ไม่โดนเป็นบางนัด แล้วก็กลับมาโดนอีกนะครับ ก็คือ เนี่ยแหละครับ ก็คือถ้าปืน 100% จะได้เปรียบตรงนี้นะครับ สำหรับ คนที่ปืนไม่เต็ม 100% นะครับ 75% ลงไปจะทำให้ลูกกระสุนกระจายมากขึ้นนะครับ ผมแนะนำในการยิงให้เคาะครับ เคาะ 3 นัดแล้วปล่อยนะครับ เคาะแบบนี้นะครับ จะทำให้โดนทุกนัดเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับเปอร์เซ็นต์น้อยนะครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์ปืนเยอะสามารถยิงรัวอย่างนี้ได้เลยนะครับ มันจะโดนแทบทุกนัดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็โดนประมาณ 80-85% นะครับ ถ้าเป็น 75% ลงมาของปืนนะครับ แนะนำไม่เคาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับก็เราจะมาพูดถึงกรณีที่เป้าหมายวิ่งหรือว่าขยับตัวนะครับ ก็คือ อย่างเช่น เป้าหมายวิ่งทางขวานะครับ เดี๋ยวน้องเวฟวิ่งทางขวาน้องเวฟวิ่งถอยกลับมาก่อน น้องเวฟวิ่งถอยมาก่อน ในกรณีที่เป้าหมายจะวิ่งทางขวาทางเมื่อกี้นะครับ ดูนะครับ ผมจะสอนนะครับ วิธีการยิงนั่นเองนะครับตอนเช้าเราขอปิดไนท์หน่อยนะครับ นี่นะครับ คุณสังเกตดูนะครับ ว่าเป้าของคนเรานะครับ มันจะมีทางซ้ายกับทางขวาเห็นไหมครับ ก็คือขีดบนขีดล่างขีดซ้ายขีดขวานะครับ ในกรณีที่ศัตรูวิ่งไปทางขวานะครับ ให้คุณ เอาแต้ม ไอจุดสีขาวอะครับ ทางซ้ายไว้ อย่างนี้ครับ เปลี่ยนเป็นมุมมองซ้ายนะครับ ก็คือคนอยู่ทางซ้ายเป้าอยู่ทางขวานะครับ และเอาเป้านะครับ สังเกตดูครับ ผมจะเอา ไอ้เป้าทางซ้ายอะครับ ที่เป็นสีขาวทาบหัวเอาไว้นะครับ น้องเดฟลองวิ่ง วิ่งช้ามันยังไม่ต้องวิ่งเร็วนะวิ่งช้า เห็นไหมครับ ก็คือการที่เอาจุดเนี้ยแต้มหัวไว้อะครับ แล้วยิงดักอะครับ ก็คือ คนหลายคนคงคิดแค่ว่า กูเอาปืนเล็งรอดักไว้เลยแค่นั้นเองครับ แต่ว่ามันจะมีทิปตรงนึงคือการเอาแต้มครับเนี่ยเอาเป้าทาบหัวทางซ้ายไว้อะครับ ก็คือ ในกรณีที่มันวิ่งทางขวานะครับ จะทำให้ยิงโดนทุกนัดนะครับ ลองเอาไปใช้ดู ถ้าในมุมมองที่ เขาวิ่งทางซ้ายนะครับ ให้เราเปลี่ยนมุมมองกลับมาเป็นทางซ้ายเหมือนกันครับน้องเดฟวิ่งซ้าย เห็นไหมครับ ก็คือ ถ้าในกรณีที่เขาวิ่งซ้ายนะครับ เอาเป้า เปลี่ยนเป็นทางขวานะครับ ก็คือเอาทางขวาเนี่ยแต้มทับหัวไว้นะครับเนี่ยตามคลิปเลยนะครับ ก็คือมุมมองนี้จะใช้ได้เยอะนะครับไอตัวซ้ายตัวขวานะครับ จะเป็นประโยชน์ได้เยอะนะครับ วิธีที่ผมยิงคมๆก็ประมาณนี้ครับ ก็ลองเอาไปใช้ดู ในกรณีที่อยากยิงคมก็คือการใช้เมาส์มาโครนะครับ ก็สำหรับผมผมไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่า หัดเอาครับ มันเดี๋ยวก็ยิงคมไปเองนะครับ กรณีที่เขาวิ่งขวานะครับ เอาเมาส์แต้มหัวทางซ้ายนะครับแล้วเปลี่ยนเป็นมุมมองซ้ายนะครับ ในกรณีที่เขาวิ่งทางนี้นะครับ ก็คือ เปลี่ยนมุมมองอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ก็คือ มันจะยิงโดนทุกนัดเลยนะครับ แล้วเวลายิงพยายามอย่ากดค้างนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ลูกกระสุนกระจายครับ พยายามกดทีละ3นัดปล่อย3นัดปล่อยนะครับ อย่างเงี้ย เนี่ยครับ ลูกกระสุนมันจะตรงขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ